เปิดประตูก่อนนะครับผมแล้วก็ออกไปข้างนอก ผมจะมาตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถไม่ไม่ <laughs> โอ้โห ลืมดึงเบรกมือทุกคนฮัลโหลโจโจนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีสองเติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน ยู ไอ ดี รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire พับ จี อาร์ โอ วี ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มใช่แล้วครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า PickUp นะครับก็เป็นเกมบนมือถือนะครับแนวคล้ายๆกับแนวเกม My Summer Car เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ตัวเกมได้มีอัปเดตแล้วนะครับก็สามารถเซฟได้นะครับผมแล้วก็อ่าสามารถ เลือกได้ด้วยนะครับผมว่าจะเล่นเป็นอ่าหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนะครับซึ่งหน้าร้อนเราเคยเล่นไปแล้วนะครับผมสองคลิปนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเล่นแบบเป็นหน้าหนาวดูบ้างนะครับอ่าหิมะตกแบบนี้นะฮะเป็น My Winter Car แล้วกันนะครับผมอ่า <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านนะครับผมเปิดไฟก่อนดิ อ่าเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนอู้บ้านเราบ้านเราก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวขอเปิดไฟแป๊บนึงนะฮะเนื่องจากตอนนี้มันมืดนะครับผมข้างในตู้เย็นก็มีของกินนะครับนี่มีน้ำสองขวดมีอาหารมีอะไรนะครับผม ของกินก็มีนะครับแล้วก็ดูที่แถบด้านซ้ายบนนะครับมีค่าความหิวอาหารค่าความหิวน้ำแล้วก็ค่ามีค่าความง่วงนอนด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เอาละอ่านี่หม้อทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นะครับผมเปิดน้ำกินได้ไหม อ้าวอันนี้ไม่ใช่เปิดน้ำกินเหรออ๋อนี่เปิดม่าน <laughs> เปิดน้ำกินไม่ได้น้ำกินต้องกินน้ำขวดนะครับผมเอออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดม่านไหมเปิดม่านไหมอ๋อวิ่งข้างนอก ข้างนอกถ้าจะหนาวน่าดู <laughs> หิมะตกครับผมหนาวมาก อะไรจะหนาวขนาดนี้โอ้ my god หนาวมากหนาวมากเดี๋ยวเดี๋ยวปิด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  โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน อ่านี่คือรถของเรานะครับก็เป็นรถกระบะซิ่งนะครับผมสี่สูบนะฮะอ่าเครื่องวางยาวแบบนี้นี่ก็น่าขับหลังแน่นอนนะครับผม อ่าตอนนี้ก็มีบล็อกมีเกียร์แล้วนะครับผมก็เหลือแต่ว่าประกอบส่วนที่เหลือนะฮะ ว่าเฟียวฟางสุดๆนะครับนี่คือรถกระบะที่เราจะต้องประกอบนะฮะ อ่าตอนผมเล่นตอนนู้นเลยก็คือผมเล่นมานานมากแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะประกอบรถติดหรือเปล่า <laughs> อ่ะมาผมว่าอย่ามารีรอกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามาประกอบรถเลยดีกว่านะฮะอ่าอันดับแรกเลยนะครับผมเราจะเอาอะไรไปก่อนดี อ่าเราต้องเอาลูกสูบไปใส่ก่อนนะฮะลูกสูบมีไหม อ่าหรือว่ามันใส่อยู่แล้ววะ ลูกสูบน่าจะใส่อยู่แล้วนะครับผมงั้นก็เอาอ่า เฮลสเกตเก็ตนะครับหรือว่าปะเกนมาใส่ก่อนมีปะเกนไหมผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ รายละเอียดมัน มันเยอะหรือเปล่านะผมผมลืมไปแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานจัดนะฮะ อ่ารู้สึกว่าจะไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็เอาฝามาเลยนะครับผม เออ มีเสื้อแล้วเอาเอาฝามาใส่ โอเคเอาฝามาใส่นะครับ แล้วก็เอาประแจมานะครับผม กล่องเครื่องมือเอามาไว้ใกล้ๆนะครับ เอามาไว้ใกล้ๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดก่อน ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยปะน่าน่าจะเบอร์กลาง อ่าดูซิเบอร์กลางขันได้ไหม ไม่ได้ <laughs> งั้นเอาเบอร์ใหญ่มา เอาเบอร์ใหญ่มา อ่า เอาเบอร์ใหญ่มานะครับผม ดี ดีตรงที่ว่ามันมี มันมี อ่า สาม สามไซส์นะ ถ้ามันมีเหมือนไม้ซัมเมอร์คาร์นี่จบ จบเลย ต้องมาเดา ต้องมาเดาเบอร์น็อตอีกนะครับผม อ่า โอเค เอาวาง วาง อ่า ไม่ใช่วางสิ เราใส่ อ่า ฝาสูบไปแล้วนะครับ ใส่ฝาสูบไปแล้ว อ่า ต้องใส่อะไรอีกอะ ต้องใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างยังไม่ ยังไม่เห็นของเลย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ ไอ้นี้คือ อ่า ไอ้ตัว ไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ที่มันเปิดปิดวาล์วเขาเขาเรียกอะไรวะ cam เหรอ cam ไม่ใช่ cam อ่า camshaft ปะเออเขาเรียก camshaft ปะใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่ timing ไปครับ อ่า ใส่ timing เข้าไป อ่า ใส่ timing ไปนะครับ น่าจะไม่มีอะไรละ ตรงนี้ก็น่าจะปิดได้เลยนะฮะ ก็ปิดก็คือใช้ฝามาปิดนะครับผม อ่า อันนี้ผมเล่นในอีมูนะ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนโทรศัพท์นะครับ จะเห็นเมาส์แบบนี้ตลอดเลยนะฮะ ผมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์ เออ แปลกไหม <laughs> เป็นคนที่แปลกดีนะนะครับผม คนที่แปลกดี เอาล่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วมันมันต้องไขน็อตไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง ไม่เห็นมีน็อต ไม่เห็นมีรูปน็อต ไม่ไม่น่าจะมีนะฮะ อ่ะ ต่อไปเอา เอานี่มา inflow นะครับ inflow หรือว่า intake นั่นแหละนะครับผม แล้วแต่แต่ละที่ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะฮะ อันนี้เหมือนเราจะต้องขันน็อตใช่ไหม เอา น่าจะเป็นเบอร์กลาง อ่ะเดา เดาว่าเป็นเบอร์กลาง install install action โอเค ขันน็อตเข้าไปนะครับ ขันน็อตก็ไม่ยากนะครับผม แค่กดเข้าไปแบบนี้นะฮะ มันก็ขันแล้วนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ฝานี่ต้องขันน็อตไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองลองดูก่อน ลองดูก่อน ถ้ามันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นว่าให้ไขก็แสดงว่าไม่ต้องนะครับผม อ่าขับขับไป ขับขับไป อะไรหลุด <laughs> อันนั้นหลุด อันนี้หลุด อย่างเงี้ยเนาะ เออ ฟิลฟาวนะครับ อ่า อันนี้เป็น header ใช่ไหม header header อ่า ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ผมว่าเบอร์กลางนะ คิดว่าเบอร์กลาง โอเค เป็นเบอร์กลางนะครับ นี่ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับผม มีอยู่แปดตัวนะครับ มันจะบอกจำนวนน็อตด้วยนะว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะ เราจะได้ไม่ลืมขันนะครับผม อ่า เป็นไงเล่นง่ายไหมเล่นง่ายกว่า My Server Car เยอะเลยนะครับ <laughs> เกมมือถือจะไปเล่นยากอะไรนักหนาแล้วใช่ไหมล่ะ อ่า ต่อไปเอาคาร์บูเรเตอร์มาใส่นะครับผม คาร์บูเรเตอร์มาใส่นะฮะ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ผมว่าเป็นน่าจะเป็นเบอร์กลาง ไอ้เบอร์กลางขันไม่ได้ งั้นเบอร์เล็ก อ่าเป็นเบอร์เล็กนะครับผม เป็นขันน็อตสี่ตัวนะครับ โอเคโอ้ฟิลฟราวฟิลฟราว เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคำถาม อันนี้ไข่ไข่ไหมไม่ไขนะโอเค อ่าฝาปิดไม่ต้องไขนะครับผม เอ๊ะทำไมมันไม่ไขนะ โอ้แต่แต่แต่ว่าทุกเกมมันต้องไขเนี่ยเออแต่ว่าเกมนี้ไม่ไม่ต้องไขใช่ไหม อ่าลองละลองละไม่ต้องไขนะครับ ไม่ไขก็ผมก็ไม่ไขนะฮะอ่ะต่อไปก็เอาฟิลเตอร์มานะครับผมหรือว่ากรองอากาศนั่นแหละ นะครับ กรองอากาศต้องใช้เบอร์เล็ก เบอร์เล็กปะ เบอร์เล็กไม่ขึ้นให้ไขด้วยประเด็น เอาเบอร์กลางมาอ่าเบอร์กลาง อ่าเป็นเบอร์กลางนะครับผมน็อตหนึ่งตัวนะครับอ่าขันเข้าไปนะครับผม ในส่วนของอ่าฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอินทง intake อะไรก็เรียบร้อยเอ้ยฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นพวกหัวเทียนปะ อ่าน่าจะเป็นหัวเทียนนะครับผมอ่าเอาหัวเทียนมา เอาหัวเทียนมาใส่นะครับ โอเค หัวเทียนนี่ไม่ต้องขันหรอกมั้งเพราะว่ามันไม่มีบล็อกหัวเทียนอะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงมันจะต้องมีบล็อกหัวเทียนด้วยนะครับ อ่าหรือว่าใครเล่นเกมพวก My Summer Car มาก็น่าจะรู้นะว่าต้อง มีประแจเบอร์เป็น ไขแบบเฉพาะนะครับผม เอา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  โอเคใส่ละ แล้วก็เอา เอาสายไฟมาใส่นะครับผม ใส่ได้เลยปะเฮ้ยยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน มันต้องไขหัวเทียนก่อนไหม ผมก็ลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนานจัดนะครับผม ต้องขันไหมไม่ต้องขันออกมา ไม่ต้องนะครับคิดว่าไม่ต้อง <laughs> โอ้ปุ๊บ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 อ่ะไม่ได้ไขนะครับ แต่ว่ามันยังใส่อะไรไม่ได้แสดงว่ามันยังไม่ครบนะมันยังไม่ครบ อ่าเอา เอาอันนี้มาเขาเรียกอะไรวะ ผมผมเรียกว่าไดชาร์จนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรภาษา ภาษา ภาษาจริงๆมันอะภาษา <laughs> ที่เขาเรียกกันไม่รู้เขาเรียกอะไร อ้าวแล้วทำไมขายน้อยไม่ได้ล่ะ เฮ้ย ผิดเบอร์เหรอ ไม่น่าใช่อ่าเบอร์นี้ โอเคน็อตสองตัว อ่า อ่ะขันไปครับผมเฮ้ยกดขันไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น อ้าวกดขันน็อตไม่ได้อ่าได้ละ โอเคแล้วก็เอา เอานี่มาใส่เลยสายพาน น่าจะใส่ได้เลยนะ หรือเปล่า โอ้ยังยังใส่ไม่ได้ เอาของวางไปก่อน <laughs> ยังใส่ไม่ได้ว่ะ อันนี้ starter อ๋อนี่ไงยังไม่ได้ใส่ปั๊มเลยจะใส่สายพานละลืม ต้องใส่ปั๊มน้ำก่อน ปั๊มน้ำน่าจะเบอร์กลางนะครับ เบอร์กลางมาขันน็อตนะครับผม ทั้งหมดสองตัว โอเค แล้วก็เอาสายพานมาใส่ อ่า เรียบร้อย อ่า อ่า เรา เรายังไม่ได้ใส่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวที่มันผลิต ผลิตไฟเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ นั่นแหละ ผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะ เรียกไม่ถูกนะครับ เออ นี่ก็เล่นเกมแบบนี้มานานแล้วนะ <coughs> แต่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ รู้เรื่องเป็นบางอย่างนะครับผม เอาล่ะ เราเล็งดีๆนะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป อ่า แบบนี้ โอเค เอาของครับ รู้สึกว่ามันเมาส์ เมาส์มันคลิกไม่ค่อยได้ฮะ อ่า โอเค ใส่ไป ใส่ไป ถ้าเล่นในมือถือน่าจะลื่นกว่านะครับ <laughs> เออ นี่มันเป็น อีมู ไง เป็นโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ลื่นเท่ามือถือนะครับ แต่ที่ดีกว่ามือถือเลยคือจอมันใหญ่ไง เออ มันภาพมันชัดกว่านะครับผม ต่อไปเอาหม้อน้ำ นี่ radiator เอาหม้อน้ำมาใส่ หม้อน้ำนี่ผมว่ามันน็อตเบอร์กลางอะ เบอร์กลางใช่ไหม ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ <laughs> นี่เดามั่วเลย เอาเบอร์เล็กมา เบอร์เล็กก็ขันไม่ได้ แสดงว่าเป็นเบอร์ใหญ่ อ่า เป็นการเดาน็อตที่น่าจะรวดเร็ว รวดเร็วที่สุดนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เบอร์ใหญ่ก็ไม่ขึ้นให้ขัน เฮ้ย ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์กลางวะ แต่ว่าเราอาจจะยังชี้ไม่โดน เฮ้ย เบอร์กลางก็ไม่ขึ้น เบอร์กลางก็ไม่ขึ้นให้ไข เดี๋ยว <laughs> แล้วมันใช้เบอร์อะไรแน่เนี่ย เอาเอาเบอร์ใหญ่ เนี่ยเบอร์ใหญ่ก็ไม่ขึ้นให้ขัน เฮ้ย แล้วยังไงวะเนี่ย ถ้าขับขับไปหม้อน้ำหลุดทำไงวะเนี่ย เดี๋ยว หรือว่ามันไม่ต้องขันวะ มันต้องขันดิ มันไม่ขันแล้วมันจะ มันก็หลุดอะสิ เดี๋ยวทำไม ทำไมมันไม่ได้เนี่ย อ่ะ เอาใหม่นะ ใส่เข้าไปใหม่ โอเค แล้วก็เอาเบอร์กลางมา เนี่ยมันใส่ไม่ได้อะ เอ้ย มันขันไม่ได้ มันไม่ขึ้นให้ขันเลยทุกคน ผิดเบอร์เปล่าวะ เบอร์เล็กมา อ่ะ เบอร์เล็ก เบอร์เล็ก เบอร์เล็กก็ไม่ขึ้นให้ขัน ขับขับไปหม้อน้ำหลุดนี่ไม่เอานะ อ่ะ มันไม่ขึ้นให้ขันผมก็ไม่ขันละ <laughs> อ่ะ แต่ไปเอาท่อมาใส่ครับผม ท่อมาใส่ หรือมันต้องใส่ท่อก่อนค่อยขันวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ อ่า เหลืออะไรครับ อ่า มีท่ออีกอันหนึ่ง อันนี้ท่อเข้าเครื่อง อ่า โอเค เรียบร้อย เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก เหลือสตาร์เตอร์นะครับผม สตาร์เตอร์ใส่ตรงนี้ สตาร์เตอร์น่าจะเป็นเบอร์กลางไปอะ เบอร์กลางนะครับผม อ่า ขันทั้งหมด สองตัว นี่ตรงนี้กับตรงนี้ อ่า โอเค มุมกล้องมันอาจจะไม่ค่อยได้นะทุกคนต้องหมุนหมุนหมุน หมุนหาเอาอะนะ ต้องต้องลองดูนะครับผมต้องลองดู กันชนไม่ใส่ไม่เท่ <laughs> เอาความเท่ไปก่อนนะครับผมเอาความเท่ไปก่อน อ่า แบตเตอรี่ เอาเบอร์เล็กไปอะ เบอร์เล็กไม่ใช่ จริงๆแบตเตอรี่มันน่าจะวางไว้เฉยๆนะ ไม่ต้องขันน็อตหรอกมั้ง อ่ะเบอร์ใหญ่ดิ เบอร์ใหญ่ก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ น่าจะวางไว้เฉยๆ แต่ผมแปลกใจตรงตรงตรงหม้อน้ำนี่แหละ หม้อน้ำนี่ทำไมมันไม่ให้ขันน็อตวะ อืม ไม่เข้าใจตรงนี้แหละนะครับผม อ่ะ ต่อไปเอาแจ็คมาครับ เอาแจ็คมายกรถนะครับผม อ่า ไว้ตรงนี้แล้วกัน โป๊ะ แล้วก็ action เอ้า เดี๋ยว <laughs> วางผิด วางผิด เราต้อง up ตรงนี้ โอเค อ่า ยกขึ้นมา เฮ้ย มันยกไม่ขึ้น <laughs> มันยกไม่ขึ้น เดี๋ยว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  อ่า วางดีๆก่อน วางดีๆก่อน โอเค แล้วก็ up ปึ๊บ ยกขึ้น อ่า ยกขึ้นแบบนี้ ผมจะใส่ล้อไม่ใช่อะไร อ่า เอาล้อมาใส่นะครับผม ใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่ใส่ไม่ได้อะ ใส่ไงอะ เฮ้ย มันใส่ไม่ได้ มันวางได้อย่างเดียวเนี่ย อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่นะครับผม น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่ ขันน็อตสี่ตัว อ่า เป็นไง ฟิลฟราว ฟิลฟราว โอเค เอาแจ็คมาวางไว้ อ่ะ <laughs> เออ ต่อไปมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีพวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัย พวงมาลัยก็เอามาใส่นะครับผม ปุ๊บ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์เล็ก ได้ไหม เบอร์เล็กไม่ได้ งั้นก็เป็นเบอร์กลาง เดาไม่ยากครับ มีอยู่สามเบอร์ <laughs> โอเค ขันน็อตหนึ่งตัว เรียบร้อยนะครับ อ่า ใส่เหมือนเดิมครับประแจ เอาอันนี้มาใส่ครับผม อ่า เข็มไม้ เข็มไม้ เข็มไม้มาใส่ ผมว่าเบอร์กลางไปอะ ผมว่าเบอร์เล็กไปอะ ลองเดาดูดิ อ่ะ เป็นเบอร์เล็กนะครับผม อ่า เดาถูกด้วย อ้าว แต่กดใส่ไม่ได้ อ่ะ เนี่ยกดใส่ไม่ได้ อ่า โอเค ใส่ได้แล้ว อ่า เป็นไง ฟิวฟ้าว ฟิวฟ้าว ทุกคน เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก เหลือเติมของเหลวนะครับผม อ่า เอาถังน้ำมันมาเติมนะ น้ำมันมีไหมเนี่ย น้ำมันมีอยู่หน่อยนึงนะครับผม แล้วก็เอามาเติมนี่เลยนะครับ อ่าเติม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  อ่าเติมให้หมดนะครับ เติมให้หมดแล้วก็เอาวางไว้นี่นะฮะแล้วก็มีเติมของเหลวนะครับอันนี้เป็นน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกก็เติมตรงนี้นะครับผม อ่าเติมให้เต็มนะครับแล้วก็เอาทิ้งไว้นี่ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็น น่าจะเป็นอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอ่าน้ำมันหล่อเย็นไหม ไม่ใช่น้ำมันหล่อเย็นน้ำหล่อเย็น อ่าหรือว่าเขาเรียกคูลแลนต์นะทุกคน น้ำมันเครื่องไม่ต้องเติมว่ะคันเนี้ย ไม่มี <laughs> ไม่มีน้ำมันเครื่องนะฮะ เอาปิดฝาถัง อ่าปิดฝาถังให้เรียบร้อยเลยครับ อ่าฝากระโปรงผมขอไม่ใส่นะเพราะว่า รถเรามันซิ่งไง <laughs> รถซิ่งรถซิ่ง ผมจะเอากล่องเครื่องมือไปด้วยนะครับ อ่าเผื่อเจอแบบว่า เจออะไรเจ๋งๆนะแล้วก็เอาแจ็คไปด้วยเผื่อได้เปลี่ยนนะฮะ เผื่อได้เปลี่ยนลงเปลี่ยนล้ออ่า อ่าเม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 า เมามุมกล้องนะผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถเลยนะครับ ขึ้นรถแล้วก็ปิดประตู อ่าโอเคปิดประตูเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่อง สตาร์ท อ้าว สตาร์ท ติดไหม โอเครถติดเว้ย <laughs> แล้วก็กดขับนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะกดขับต้องเปิดอ่า ใบปัดน้ำฝน นะครับแล้วก็ เปิดไฟป้านี้ อันไหนไฟวะ อันไหนคือไฟนี่ headlight headlight อ่า อ่าเปิดไฟด้วยนะครับ ไป ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบรกมือลงก่อน อ่าเบรกมือลงนะครับแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งครับแล้วก็ไปกันเลย โอเค แป๊บเดียวขับได้แล้วว่ะสุดยอด แจ๋วแหววแจ๋วแหวว อ่ารถเราแรงอยู่นะ บอกเลยว่ารถเราไม่ธรรมดานะครับ อ่าเป็นไง เฟี้ยวฟ้าสุดๆนะครับเฟี้ยวฟ้าสุดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันปรับมุมกล้องได้ไหม เหมือนจะปรับไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้แป๊บนึง โอ้ทางก็ดูมองไม่ค่อยเห็นเลย อ่าผมผมจะออกจากรถยังไงวะ exit อ่า exit นะครับ เปิดประตูก่อนนะครับผมแล้วก็ออกไปข้างนอกผมจะมาตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถไม่ไม่ <laughs> โอ้ ลืมดึงเบรกมือทุกคน คือผมจะมาเก็บของตรงนี้นะฮะเนี่ยมันมีพวงมาลัยอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ผมดันรถคว่ำซะก่อน อ่า action drive drive ก่อน drive ก่อนไหนลองขับดูได้ไหม อืม ไม่ได้ด้วย งานงอกแล้วทีนี้ งานเข้า <laughs> งานเข้าเลย รถคว่ำไหมทุกคนอะไรวะเนี่ย แล้วถ้าผม spawn รถไปแล้วของของมันจะยังอยู่ไหมวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ save เกมไว้ก่อนนะครับ ขอ save เกมไว้ก่อน แล้วสามารถ move รถนะครับกลับบ้านได้นะครับ ก็คือใช้เงินห้าร้อยนะ หรือว่าดูโฆษณาก็ได้นะ โอเค ตอนนี้เรา move รถกลับบ้านไปแล้วนะครับผม แต่ว่าของยังอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องเครื่องมงเครื่องมือนะฮะยังอยู่นะครับผม โอ้โห ผมแล้วเสีย self <laughs> ลืมดึงเบรกมือ <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องลงมาเอาของนะฮะ แต่ว่าขอกลับบ้านไปก่อน โอเค เรา move กลับมาที่บ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านแล้ว และรถเราก็กำลังสตาร์ทอยู่นะครับ อ่า โอเค โอเค ไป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  ผมผมจะไม่พลาดอีกแล้วนะคราวนี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้พลาดไปแล้ว เออผม ผมบอกเลยว่าผมจะไม่พลาดแล้วนะครับผม เดี๋ยวทางลงอยู่ตรงไหนวะ มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยวะทุกคน อ่ารถติดเลย รถติดเลย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น มันอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ยตอนเนี้ย หลุมมันเหมือนจะอยู่ตรงนู้น ยังยังไปไม่ถึง <laughs> คือ คือหน้าหน้านี้มันมองไม่ค่อยเห็นทางไว้ทุกคน มันอาจจะขับยากนิดนึงนะครับ โอเค ถอยหลังถอยหลัง อ่า ก็เดินหน้า อ่า เกมนี้สมจริงอยู่นะ การเข้าเกียร์เข้าอะไรนี่คือเป็นเกียร์ธรรมดา manual นะครับผม เป็นเกียร์ manual ต้องใส่เองนะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้แต่อย่างใด โอเค ลงไปเลยปึ๊บ โอเค เอาละ ต่อไปก็ดึงเบรกมือไว้ อ่า มันเปิดไฟตรงไหนได้บ้างวะ อันนี้ไฟหน้า สวิตช์ไฟสูง Emergency Headlight Radio เปิดไฟบนรถได้ไหม อ่า เปิดไฟบนรถได้นะครับ จะได้แจ่มหน่อย มอง จะได้มองเห็นหน่อย โอเคครับ ของเราอยู่ตรงนู้นเนี่ย โอ้โห ไฟโคตรสว่าง <laughs> ไฟสว่างมากทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะเอาพวงมาลัยไปนะครับ พวงมาลัยไป พวงมาลัยไป จะลงมาเก็บพวงมาลัยอ่ะ แต่ว่า มีปัญหาซะก่อนนะฮะ รถคว่ำซะก่อนไง นี่คือนี่ขนาดตอนเช้านะ เฮ้ยผมลืมมาของกินมาว่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดว่า เราหิว <laughs> เราเราจะรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปร้านค้าก่อน ไปร้านค้าก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ อ่ะของผมใส่หลังรถแล้วกัน มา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  เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่กันก่อนนะครับผม part ก่อนนู้นที่เราเคยเล่นไปนะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนพวงมาลัยเลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีไง โอ้แล้วข้างนอกอย่างหนาว ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่น่าจะแข็งตายไปแล้วนะครับ เอาเบอร์กลางมานะครับผม เอาเบอร์กลางมาถอดน็อต อ่า ถอดน็อตออกนะครับ แล้วก็เอาประแจไปเก็บก่อน เพราะว่ามันถือของได้ทีละอย่างนะครับ อ่า เอาพวงมาลัยมานะครับ อ่า ใส่หลังรถไว้เลยนะครับ เอาพวงมาลัยใส่ใหม่ เอาอันใหม่ใส่เข้าไป อ่า โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ใส่เข้าไปนี่เป็นพวงมาลัยซิ่งนะทุกคน บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ อ่า แล้วก็เอา ประแจ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ close ไปครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ โอเค ไปกันเลย ตัวนี้น่าจะน่าจะขึ้นได้อยู่นะ ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยชันเท่าไหร่ หรือเปล่า หรือเปล่า อ้าวขึ้นไม่ได้แล้ว อ้าวรถติดอีกแล้ว อืม ต้องต้องส่งหน่อยอะ ถ้าไม่ส่งอาจจะขึ้นไม่ไหว โอเค เดี๋ยวเราส่งหน่อยนะ ส่งมันหน่อย ส่งมันหน่อย <laughs> เดี๋ยว เนินแค่นี้ก็ขึ้นไม่ไหว แล้วจะไปทำอะไรกินได้วะเนี่ย โหรถเราโคตร โคตร โคตรแบบไม่แรงเลยอะไม่มีความแรงเลย เอาไปส่งหน่อย ส่งหน่อย ส่งหน่อยฮึบ โอเคครับ ไปขึ้น โอ้โห จบแล้ว ถ้าเนินนี้ขึ้นไม่ไหวก็คือจบแล้วทุกคน <laughs> โอ้โห ถ้าเนินนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว เราเราจะกลับบ้านยังไงอะ เนินนี้มันต่ำสุดแล้วนะ ต้องวาร์ปรถกลับบ้านอีกแล้ว <laughs> โอ้แล้วของอยู่นี่เพียบเลย แล้วเราจะขึ้นยังไงอะทุกคน มันมันขึ้นไม่ได้ครับ เนี่ยแค่เนินตรงนี้มันยังขึ้นไม่ไหวอะ โอ้โห ตายเลยแบบนี้ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ครับปวดหัวแล้วครับงานนี้ฮะ อ่ะผมว่า part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ part หน้านะครับ เพราะว่า น่าจะต้องเคลียร์อีกหลายอย่างเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย